นี่คือร้านผมนะนี่อยู่ JDC นะ BB115 นะครับ ชั้น B1 นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ทุกคนดูให้ดูนะครับ ว่าวันนี้ผมจะซื้อพลอยได้ไหม จะมีคนมาโชว์พลอยให้ผมทุกวันเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะมีพลอยอะไรมาที่ร้านบ้างนะครับไปกันเลย นี่โดนดู อันนี้คือเลือกนะ โดนดูมาดูใกล้ๆเต็มเลย
Baba
นะมีหัวใจก็มี
நீங்க சொல்லுங்க கையில கொண்டாந்து வச்சுங்க Alibaba.
นะ อันนี้คือ sapphire นะตระกูลไพลินนะเออสีก็สวย
நீங்க சொல்றீங்க
ก็คือผมมีอยู่แล้วนะ
ஃபிளைட்ல எனக்கு விசாவும் பிரச்சனை ஆகுது அலிபாபா. கடைசியில் ரிஸ்க் எடுத்துட்டு வந்து
นี่ที่ผมสนใจอยู่ มี4เม็ด นี่
ரிஸ்க் எடுத்துட்டு வந்து விசாவும் பிரச்சனை.
ลองดู violet นะสีลาเวนเดอร์นะครับ heart shape
விசாவும் என்ன இந்த விசால வரையலாம்,
นะครับ นี่ bicolor
உன்னோட விசா வரையலாம்.
ขาวกันนี่ นะ
பிசினஸ் விசா வரும் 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 டிக்கெட்டையும் போட்டாச்சு.
นี่ลาเวนเดอร์
ரிஸ்க் ஒன்று எடுத்துட்டு வந்து அலிபாபா.
นะ
நான் லொட்டை எடுத்து கையால் எடுத்து வர பார்த்தேன்.
ก็คือ มี 4เม็ด นะที่สนใจนะเดี๋ยวมาคุย ราคากันนะนี่
பாப்பா இன்னொரு லொத்தம் நீங்குது.
together นะ you check okay You check, you check, you check slowly.
Post.
So hey, what?
ஐயோ, high price, high price. Sorry டா.
You check, you check on.
Oh bro.
Then how much last you want? นะครับกำลังต่อราคานะ price โอเค For me
This my cost. This
after you come.
my cost.
Hey, why?
Yes,
I just like no, for me after you come.
okay.
Huh?
You keep.
How much you wanna? Bah.
Finish that.
Cannot sell. ต้นครับ ตึงเลยนะฮะ
See, first time you okay?
นี่เพราะว่าเขาเอามาให้ผมดูคนแรกเลยนะ สวยมากอะ เอาด้วยนะครับ อันนี้เซลนะ tsavorite นะ ไซส์2กะรัตนะครับ อันนี้ก็สวยนะซีดีเลย เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะ คือตอนนี้ผมเอาแค่3เม็ดนะครับ ต่อราคานะ คือเม็ดนึงผมอยากได้เหมือนกันแต่ว่า ถ้ารวมกันมันแพงมากนะ ก็เลยเอาแค่3เม็ดก่อนนะ ก็ตอนนี้กำลังจะจบแล้วนะ โอเค อ่ะอันนี้นึงผมจบดีลได้แล้วนะฮะ ก็คือได้มา4เม็ดนะให้5เม็ดนะครับ นี่เม็ดนี้เดี๋ยวมาดูเม็ดแรกเลย tsavorite สอง yellow sapphire นะฮะ bicolor นะ ผมว่าสีพิเศษนะ ผมเลือกมาสีแบบพิเศษทั้งนั้นดู นี่ สุดยอด ลาเวนเดอร์นะครับ สีเหมือน นี่ สวยมาก เอาไปขึ้นตัวเรือนใส่แหวนนะ perfect อันต่อไปนะครับ ผมชอบมาก สีนุ่มนวลนะครับ เป็นลาเวนเดอร์ที่ perfect เลยนะ ดูดิ ก็อีกเม็ดนึงนะครับ คือหัวใจนะ ก็แบบนี้นะ ผมซื้อปุ๊บ มีคนอยากได้ทันทีนะ แต่ว่าเขาไปเช็คราคาอยู่ว่าโอเคหรือเปล่า นี่ก็คือวิธีที่ผมซื้อพลอยนะครับ แล้วที่ร้านเคยมีพลอยหลายอย่างนะครับ มีเกือบทุกชนิดเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับแวะมาได้นะ Jewelry Trade Center ชั้น B1 นะครับ BB115 นะครับ แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะจะได้ทุกคนจะได้เห็นพลอยใหม่ๆทุกวันนะครับขอบคุณครับ